สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันพฤหัสนะคะ วันนี้น้ำมีมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเคยนะคะ นะคะ เห็นชัดไหมคะ อ่า ด้ามรวมฝักนะคะ ทุกท่านเนี่ยเป็นมีดทรงอิโต้นะคะนะคะ เป็นมีดทรงอิโต้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดสำหรับพกพานะคะสำหรับพกพาเนาะนะคะ ไม้ก็เป็นไม้เนื้อแข็งไม้มงคลนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นสัญลักษณ์รูปช้างนะคะ ทุกท่านเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมเนาะท่าน เมตตานะคะ ท่านรักช้างนะคะ ทุกท่านแต่ว่าไม่ว่าท่านจะเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ทุกท่านท่านจะ ใช้ช้างนะคะ เป็น แทนรถนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สมัยก่อนก็จะเป็นป่าเป็นเขานะคะ เป็นที่กันดารนะคะ ห่างไกลความเจริญเนาะนะคะ หลวงพ่อท่านก็จะเมตตาช้างรักช้างเลี้ยงช้างไว้เยอะนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะนะคะ อันนี้ก็จะเป็น นะโมพุทธายะนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นเทพเจ้าห้าพระองค์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะลอยลงกระทักพระคาถาอาคมไว้นะคะนะคะ เป็นมีดทรงอิโต้เนาะนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังสำหรับพกพานะคะ เดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ป่าพวกผีปีศาจลมพัดลมเพเนาะคุณไสมนต์ดำหรือว่าเราไปต่างที่ต่างถิ่นนะคะ ทุกท่านใส่กระเป๋าไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะ พกพาไปได้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ป้องกันภัยต่างๆนะคะนะคะ สวยงามมากๆเลยเป็นมีดทรงอิโต้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ลงพระคาถาอาคมไว้นะคะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ นะคะ เรามารับชมมีดเล่มนี้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ค่ะ ด้ามรวมฝักก็ไม่ถึงหกนิ้วดีเนาะนะคะ มีความสวยงามมากๆเลยเป็นด้ามเข่าเก้งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เจ้าของเก่าเขาเอาเชือกไนลอนรัดไว้นะคะนะคะ น้ำได้มาอย่างไรก็จะให้ทุกท่าน ดูแบบเดิมๆเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สำหรับพกพานะคะ เดินทางไปไหนมาไหนเนาะใกล้ไกลค่ะ สะดวกสบายนะคะ ใส่กระเป๋านะคะ ไปไหนมาไหนก็อธิษฐานจิตนะคะ ให้ท่านไปปกปักรักษาเนาะนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านสำหรับพกพา เสมาใบโพค่ะ ครึ่งใบนะคะ ทุกท่านโพครึ่งใบนะคะ นี่ค่ะ ลายสวยงามมากๆนะคะ มวลสาร ไม่ว่าเกศาไม่ว่าผงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ จะบรรจุลงตรงนี้แล้วก็ปิดด้วยนี่ค่ะ คากไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีดเล่มนี้ก็สวยงามมากๆเลยนะคะนะคะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลย ท่านใดมองหาอยู่สำหรับพกพานะคะ เดินทางไปไหนมาไหนใกล้ไกลนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นมีดสำหรับพกพานะคะ ทุกท่านใส่กระเป๋าไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะเราเวลาเราเดินทางไปเนาะไปต่างที่ต่างถิ่นหรือขับรถไปเที่ยวไปนอนค้างอ้างแรมนะคะ ทุกท่านนะคะ เราก็จะมีมีดนะคะของหลวงพ่อเดิมนะคะ เวลาเราไปค้างอ้างแรมเราก็จะ กราบไหว้อธิษฐานนะคะ เอาไว้บนหัวนอนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ปราบพวกสิ่งที่ไม่ดีเนาะวิญญาณร้ายต่างๆ หรือว่าลมพัดลมเพนะคะ ผีเล่ร่อนผีทเวสีนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นมีดขุดว่านนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดครูบาอาจารย์ เป็นมีดรักษาคนนะคะ เอาไปทำไหว้ครูหรือว่าเอาไปขุดว่านนะคะ ทุกท่านเป็นมีดขุดว่านเนาะนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นมีดที่เอามาทำน้ำเอามาทำน้ำมนต์หรือเอา รักษาคนนะคะ ทุกท่านเป็นมีดขุดว่านที่ไปหาว่านสมัยก่อนเนาะคนเฒ่าคนแก่สมัยโบราณโบราณนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ จะใช้มีดเล่มนี้ไปขอว่านแล้วก็เอามาต้มมาบดนะคะ ทุกท่านรักษาคนนะคะ ทุกท่านสมัยก่อนไม่มีรถนะคะ ห่างอยู่ห่างไกลความเจริญนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ก็จะไปหาแต่สมุนไพรนะคะนะคะ ไปหาสมุนไพรนะคะ นะคะ ไปหาสมุนไพรเอามาต้มเอามาบดนะคะ ทุกท่านรักษาโรค ปู่ย่าตายายเราบรรพบุรุษของเรานะคะ รักษา ตามวิถีพื้นบ้านนะคะ ทุกท่านนะคะเป็นเป็นมีดขุดว่านนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดขุดว่านที่รักษาเนาะ สมัยก่อนรถก็ไม่มีนะคะ อยู่ตามตามป่าดงดิบอยู่ตามไร่ตามนานะคะ ก็หลวงพ่อท่านก็จะตำหนักว่าญาติโยมห่างไกลหมอห่างไกลความเจริญนะคะ ทุกท่านก็จะทำเป็นมีด ขุดว่านนะคะ ทุกท่านเวลาไปขอไปว่านไปเจอว่านก็ จะขอเขานะคะ จะเอามีดเล่มนี้ไปวงกลมที่เราที่จะขุดว่านนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ที่จะเอามาต้มเอามารักษาคนให้หายเจ็บหายไข้นะคะ หายจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะนะคะ นะคะงาช้างก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ เป็นมีดนี่นาคนะคะ นี่ค่านาคนี่ตรงนี้แหม่เงินนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เอามารักษาคนที่วิถีชาวบ้านสมัยก่อนนะคะ ทุกท่านนะคะ เลยเป็น หลวงพ่อท่านเลย คิดค้นเอาทำเป็นมีดขุดว่านออกมานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ด้ามรวมฝักเก้านิ้วนะคะ ทุกท่านเป็นมีด เทพสัตรานะคะ ทุกท่าน จากนารายณ์ใช่ไหมคะอ๋อไม่ใช่ค่ะ เป็นนาคเกี้ยวนะคะ ทุกท่านอันนี้ คล้ายๆกันกับ จากนารายณ์แต่ไม่ใช่เล่มนี้นะคะ อันนี้เป็นลายนาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นะคะ ทุกท่านเป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ นี่ค่ะเป็นนาคแล้วก็เป็นแหมนี่เป็นเงินนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีดเล่มนี้สวยงามมากๆเก่าเก็บนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เจ้าของเดิมเขา หวงแหนมากๆเลยนะคะ ท่าน ท่านเอาไว้ให้ ลูกหลานของท่านนะคะ ลูกหลานของท่านก็เลยไม่ได้ใช้อีกก็เลยเก็บไว้บนหิ้งพระเป็นสมบัติของพ่อของแม่เขานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ คุณยายท่านจะเก็บไว้ให้ลูกท่านอีกครั้งนึงนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยเก่าเก็บนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นลายนาคเกี้ยวนาคสมพงษ์เนาะนะคะณเมตตานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ทำมาหากินขึ้นเจริญรุ่งเรืองนะคะ ทุกท่านไม่ว่าท่านใดมีร้านค้าร้านขาย หรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ทุกท่านเป็นลายนาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นาคเมตตานั่นเองนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีคนเคารพเกรงขานนะคะ ทุกท่านนะคะ สวยงามมากๆเลย มีดเล่มนี้ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ เป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ ทุกท่านเป็นนาคกับแหมเป็นเงินนะคะนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เรามารับชมมีดเล่มนี้ต่อไปนะคะนะคะ ด้ามรวมฝักก็เก้านิ้วเลยนะคะสำหรับพกพาเนาะนะคะ ไม่ว่าเดินทางไปไหนมาไหนใกล้ไกลนะคะ ทุกท่านเลยค่ะหรือเอาไว้ใส่หน้ารถไว้นะคะ ทุกท่านนะคะ เอาไว้หน้ารถเนาะปกปักรักษานะคะ ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีจะเข้าที่จะเข้ามาหาเรานะคะ ทุกท่านเลยค่ะแหมก็สวยงามมากๆเลยปิดด้วยเงินนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นะคะ หน้ากับเงินนะคะแหมนี่เป็นแหมเงินนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เทพสัตราจากนารายณ์นะคะ เป็นอาวุธของเทพนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สันมีดก็จะหนามากๆเลยนะคะนะคะ สวยงามศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยเป็นอาวุธของเทพเทพสัตราจากนารายณ์นะคะ ลายจากนารายณ์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยสวยงามมากๆเลยนะคะ เหล็กก็จะเป็นเหล็กผสมมวลสารหลายอย่างนะคะ ที่ออกเงาเงาดำๆแบบนี้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีเป็นเหล็กที่ผสมเหล็กน้ำพีแล้วก็เหล็กศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาตีเป็นหล่อหลอมเป็นใบมีดนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามน้ำนะคะ น้ำก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนนะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ